สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่กำลัง รับชมรับฟังนะครับทาง ช่อง เลขเด็ดหวยดังนะครับ channel โดยแอดเจเช่นเดิมเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอประจำวันที่ แปด มิถุนายน หกเจ็ด นะครับ <coughs> ช่องเลขเด็ดหวยดังนะครับจะ นำเสนอตัวเลขตัวเบอร์นะครับ เพื่อจะเป็น ตัวเลขเชิงสถิตินะครับ เพื่อจะนำไป ตัดสินใจในการลงทุนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับ มื้อนี้ก็สินำเสนอในส่วนของ เลขเด่นบนนะครับที่เคยนำเสนอไปรอบรอบนึงนะครับ แต่ว่า อันนี้เป็นข้อมูลสนับสนุนเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากคลิปที่ผ่านมานะครับ แล้วก็สิ พยายามวิเคราะห์ประเมินเบิ่งว่า ร่วมกับพี่น้องนี่แหละนะครับ วิเคราะห์ประเมินร่วมกับพี่น้องนี่แหละว่ามันมันมันคือบ่ นะครับหรือพี่น้องจะซอยกันวิเคราะห์กันก็ได้นะครับ หรือเอาไปวิเคราะห์ส่วนตัวก็ได้ นะครับ ว่า มันทรงคือบ่นะครับ ในส่วนของที่แอดออกมานำเสนอตัวนี้ นะครับถึกอกถึกใจส่ำใด เดี๋ยวไปจังมาลองเบิ่งกันนะครับมื้อนี้ก็สิเป็น ชุดบนนะครับแปดสำนักเน้นๆนะครับ เน้นๆที่ เด่นจริงๆมันมีหลายกว่านี้แต่ว่ามันจะเป็นส่วนเลขตัวเลขที่มัน อ่า ว่าจังได๋ล่ะคันเอามาหลายแบบ เอาแต่แบบเน้นๆอีหลีนะครับ เน้นๆที่ ค่อนข้างจะ ติดชาร์ตแล้วก็ อยู่ ในส่วนของที่แต่ละงวดนะครับ ผ่าน ผ่านนะครับผ่านผ่านนี้คือหมายความว่าไม่ค่อยหลุดนะครับ หรือหลุดน้อยที่สุด หรือถ้าไม่หลุดเลยนะครับ จะขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับบ่ว่าจะ คลิปที่ผ่านๆมานะครับ ให้กำลังใจใจทางช่องนะครับกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ทางช่องได้มีกำลังใจในการนำเสนอข้อมูล ดีๆนะครับหันสรรหาข้อมูลดีๆมาสู่พี่สู่น้อง นะครับ ก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับใครเข้ามาใหม่ก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ ครับเข้ามาเข้าสู่เนื้อหาสาระข้อมูลนะครับ ข้อมูลแรกก็จะเป็นของแอดกลมนะครับ แอดกลมนี่ก็งวดที่ผ่านมาก็ผ่านนะครับบน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับงวดนี้จะ เป็นยังไงมาดูกันนะครับ ส่วน ข้อมูลที่สองก็คือของครูสมชายขอบคุณนะครับ ไปยังครูสมชายอีกรอบหนึ่งนะครับ จากห้อง น้ำเชียร์นะครับ ให้เครดิตไปสักหน่อยนะครับไปเอาข้อมูลตัวนั้นมาใส่วิเคราะห์นะครับ อันนี้ก็เป็นของห้องชบานะครับ โดยเจ๊สมศรีนะครับขอบคุณไปด้วยนะครับ ส่วนที่สาม ก็จะเป็นของพี่สาวสระบุรีนะครับทางช่องพหัสนะครับเอานำมาวิเคราะห์กันนะครับเป็นข้อมูลสาธารณะนะครับขอบคุณไปด้วยทางช่องข้อมูลนะครับ ก็ ส่วนที่สี่ก็จะเป็นพี่สาวกทมของของน้ำเชี่ยนะครับ เด่นเก้ากับเจ็ดตัวนี้นะครับ สถิติค่อนข้างจะดีมากนะครับดีมากในส่วนของบนนะครับ พี่สาวกทมเนี่ยนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นของแอดยอดเฮงนะครับเป็นข้อมูลทางเพจนะครับทางเพจ แล้วก็จะมีของ แอดชนะพลนะครับที่ไม่ได้เอารูปภาพมานำเสนอนะครับเพราะว่าหาไม่เจอแทรกเอาไปไปใส่เจ้าของกันได้นะครับแล้วก็จะเป็น แอดนำไม่ใช่นะครับ นะมาเบิ่งข้อมูลที่ แอดว่าจะพิมพ์ให้งามๆแหละแต่ว่ามันมีเวลานะครับมันมีเวลาพิมพ์ ไปพิมพ์ปิ่นงามๆสีงามเอาบ่เป็นหยัง นะครับขอโทษอภัยก็เขียนเอาก็คงจะนะครับพี่น้องก็พอ สิหยีตาเบิ่งได้อยู่ดอกเนาะ <laughs> บางคนบ่เข้า คนไทยหรือบ่เข้าใจคำว่าหยีตา คือหลีตาเบิ่งนั่นแหละนะครับก็สิมีข้อมูลของ แอดกรมนะครับชนะพลครูสมชายเจสมศรี นะครับแล้วก็พี่สาวสระบุรี สิ่งเหล่านี้มานะครับพี่น้องดูดีๆนะครับผมจะแบ่งเป็นสอง สองเซตสองส่วนนะครับเพราะว่า ข้อมูลมันบ่คือกันนะครับ ซึ่งมันสามารถนำมาจับคู่กันได้บ่นะครับเราก็มาลองเบิ่ง เจกับแอดเจก็มาลองมามาจับแล้วก็ แต่ฝั่งขวามือนี่จะเป็นตัวเด่นในในภาพรวมทั้งสิบจากศูนย์ถึงเก้านะครับ เอาข้อมูลทั้งหมดเลยนะครับในแปดในแปดเซตนี่นะครับมามาหาคะแนน จะได้สามเอ่อสอง สาม เจ็ดเนี่ยนะครับคะแนนสองอ้างเป็นอันดับหนึ่งเจ็ดกับสามมาเป็นอันดับรองนะครับ แล้วมันมีเลขสองกลุ่มเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะไปแบ่ง เราก็สิลองไปจับคู่ดูมันมันสิคือบ่นะครับ พี่น้องก็มาเบิ่งซอยกันนะครับแต่ว่า ข้อมูลที่นำมานี่พยายามคัดสรรข้อมูลที่ เดินดีนะครับเดินดีมาตลอดแล้วก็ไว้ใจได้ครับก็ จะเป็น ข้อมูลของแอดยอนเฮงก็ดีนะครับพี่สาวกทมนี่ก็สุดยอดนะครับโดยเฉพาะ พี่สาวสระบุรีครับเดินบนดีมากๆนะครับเดินบนดีมากๆครูสมชายคือกัน นะครับ แอดชนะพลนี่ก็บ่แม่นธรรมดานะครับ ฉะนั้นก็เลยได้ ออกมาสองกลุ่ม นะครับสองกลุ่มตัวเลขคือกันนะครับเข้ามาลองเบิ่งดูนะครับมาลองเบิ่งช่วยกันดูแอดก็ลองเบิ่งคือกัน นะครับว่ามาลองจับคู่เบิ่ง นะครับ ก็แยกเป็นสองกลุ่มนะครับกลุ่มที่หนึ่งก็สิมีสอง สาม สี่ หกนะครับตัวที่เด่นๆแอดท่านนี่ แอดขีดเฉพาะตัวเด่นนะครับแต่ว่าตัวจับคู่ท่านนี่ขีดมันเด่นตัวใดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาว่ากัน อีกหลายมืออยู่นะครับอีกหลายมือละเพื่อที่เลขที่ออกนะครับเจ็ดแปดมือไปละ ก็มีกลุ่มที่หนึ่งกับสอง สาม สี่ สอง สาม สี่ หกนะครับแต่ว่าแอดเด่นไปที่สองกับสามเพราะว่ามันมันอยู่ในชุด ภาพรวมที่เด่นมากที่สุดคือสองกับสามนะครับกลุ่มที่สองก็จะเป็นศูนย์ เก้า สองที่แอดแบ่งไว้ในในในส่วนของ ใครๆว่าเห็นกับกอกับก็ขึ้นในเบิ่งนะครับศูนย์ เก้า เจ็ดเนี่ยนะครับ แต่แอดเด่นไปที่เจ็ดเพราะว่าเจ็ดกับเก้ามันชนกันหลายนะครับ เจ็ดกับเก้ามันชนกันเยอะนะครับชนกันทั้งสามกลุ่มนะครับส่วนศูนย์นี่ก็จะเป็นชนสองก็เลยจับมาไว้ในส่วนของ ตัวตัวร่องนะครับคิดว่า นะครับมันสามารถนำมาจับคู่ได้อยู่ตามที่แอดเบิ่งนะครับ เพราะว่าเลขมันจะ ตัวเลขพวกนี้มันมันมันจะแยกกันอยู่พอสมควรอยู่นะครับ มันจะแยกเป็นชัดเจนกันอยู่พอสมควรอยู่ก็เลยน่าสนใจเลยลองมาดูนะครับ ซึ่งหลายๆเทื่อหลายๆครั้งหลายๆงวดที่ผ่านมาก็เฮ็ดประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าก็สิอาจจะแตกต่างกันไปเพราะว่าตามข้อมูลเนาะ ก็บ่เป็นหยังแต่ว่างวดนี้เรามาจับเบิ่งก็สิมีสองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ เก้า สองเก้า สามเก้า สี่เก้า หกเก้า สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด และก็หกเจ็ด น่าสนอยู่เด้แอดว่า นะครับ แต่ว่าตัวใดสิมาตัวใดสิมาบ่นะครับเราเบิ่งช่วยกัน แอดก็ลองจับคู่ให้พี่น้องเบิ่งนะครับส่วนพี่น้อง ที่มีความสามารถหลายกว่าแอดจะลองไปจับเบิ่งก็ได้นะครับหรือไปมีตัวดีๆ นะครับไปจับในส่วนของเด่นที่แอดวางไว้ให้ใน แผ่นแรกนะครับในในกระดาษแผ่นแรก จะลองไปจับเบิ่งแต่แอดสิคัดให้หน่อยหน่อยตัวที่สุดแหละนะครับในชุดเลขเด่นเดี๋ยวเรามาว่ากันใน ในรอบต่อไปนะครับ พยายามกดติดตามไว้เด้อครับเด้อ พยายามกดติดตามเด้ออย่าลืมกดกระดิ่งนะครับมันจะได้โชว์นะครับบางคนลืมกดกระดิ่งมันเออคลิปไปใส่ คือบ่พอเขาจะว่าสิมาคือหาบ่เห็นนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อนะครับ เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับจังใดก็ ท้ายคลิปแล้วนะครับก็ขอ ลาประจากพี่น้องไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ อยู่ดีมีแรงทุกคนนะครับร่ำรวยร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะครับ เดินทางไปไสก็มีแต่ความปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองนะครับสุขผู้สุขคน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ